อายุ สิบสี่ นะครับ ถล่มห้างยับเยิน มีผู้สูญเสีย มีคราบน้ำตา มีการหลั่งเลือด คำถามสำคัญคือว่า อายุเพียง สิบสี่ เนี่ยนะครับ ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้ เราจะเห็นว่าการมีเงิน มีตำแหน่ง มีอาชีพที่ดี มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ครอบครัวมีความสุขอย่างแท้จริงนะครับ โดยเฉพาะทางด้านจิตเวชเนี่ย ปัญหาที่สะสมในวันวัยเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรุนแรง หรือความบอบช้ำในวัยเด็กเนี่ย มันจะออกอาการทางด้านจิตเวชในช่วงวัยรุ่น สิบสี่ สิบห้า ขึ้นไปนะครับ แต่ก็มีผลวิจัยนะครับทางการแพทย์ว่าที่ร้ายแรงกว่าความรุนแรงในวัยเด็กก็คือการถูกทอดทิ้งถูกละเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามารณรงค์กันนะครับ ร่วมให้ความอบอุ่นกับเด็กๆนะครับ ตั้งแต่แรกคลอดจนถึง สาม ปีแรกนี่เป็นวัยบ่มเพาะนะครับ เซลล์สมอง ความรู้สึกอบอุ่นนะครับ ความเมตตาอาทร ไปจนถึงวัยรุ่น ไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ โดยเรามีข้อที่สองนะครับ ก็คือถามและรับฟังเด็กๆ ถามและรับฟังลูกๆให้มากนะครับ และสุดท้ายนะครับ ขอให้คิดถึงความสามารถความถนัดของลูกเป็นจุดเริ่มต้น เพราะหลายๆครั้งที่เราไปยัดเยียดความต้องการเราในตัวเด็กในตัวลูก แล้วมันก็ก่อให้เกิดแรงกดดัน สุดท้ายไประเบิดลงที่ไหนไม่ได้ ไประเบิดลงกับผู้ที่บริสุทธิ์นะครับ ต้องบอบช้ำเสียหาย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้แล้วก้าวข้ามผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน ทุกคนทุกท่านครับ